ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ โดนแล้วบ่ได้ชวนพี่น้องกินข้าว มื้อนี้ก็พอดีว่างนะ มีเวลาก็เลยเตรียมกับข้าวกับปลา เตรียมหาผักหาหยังมาสู่พี่สู่น้องกิน มื้อนี้ได้เมนูบ่ได้เฮ็ดเองนะครับ พอดีมันก็ติดภารกิจหลายอย่าง ว่าสิซื้อเนื้อมาซอยจุก็เลยบ่ได้เนาะ มื้อนี้ได้เนี่ยต้มขม นี่ครับ ต้มขมร้าน ป.แกงป่า นี่ครับ ต้มขม นี่แซ่บๆ นี่เห็นบ่ แล้วก็อันนี้เป็นลาบขม ลาบขม ป.แกงป่า อาหารสูตรเมืองแพร่เพิ่น นี่เด้อ ไผอยากกินลาบขม อยากกินต้มขมแซ่บๆ กะไปนะครับ ร้าน ป.แกงป่าอยู่สี่แยก ใกล้ๆ กับสี่แยกคลองน้ำไหล เลี้ยวไปทางอำเภอ เลี้ยวไปประมาณ 300 เมตรก็ฮอดแล้ว ร้านอยู่ทางซ้ายมือครับ ร้านนี้รับประกันฝีมือสุดยอดครับ แล้วก็ผักหลายๆ อย่างครับเนี่ย โอ้ย จักอีหยังแน่ ผักเต็มเลย เดี๋ยวกินไปก็สิเว้าไปดอก มีผักหยังแน่เนาะ นะ ป.แกงป่าบ่แม่นมีแต่ลาบแค่นี้เด้ เมนูหลายๆ อย่างนะ เดี๋ยวสิลงให้เบิ่งว่ามีเมนูหยังแน่ เอา กินไปเว้าไป บ่ได้นั่นกันแล้ว เอ้ย บ่ได้กินข้าวนำกันโดนแล้วครับ เพราะว่ามันติดนั่นติดอันนี้เนาะ มา กินข้าวเด้อบัดนี้เด้อ ลาบเหนียวๆ ลาบข้นๆ สูตรเมืองแพร่เพิ่น มะเขือ ผักก็ไปเก็บอยู่หลังบ้านนั่นล่ะ บ้านเฮาปลูกไว้ ปลอดสารพิษทุกอย่างครับ เอ้ยผักอีเลิศ นี่เป็น ผักติ้วเลยเนาะ ผักติ้วกำลังปงพี่น้อง ไปอยากได้มาแกงไทยปลาคอมาเก็บเอาเด้อ กินกับลาบครับ แซ่บ ถ้าปลูกเองเขาก็กินแบบสบายใจเนาะ ครับ ชัวร์ มื้อนี้มันเป็นหบลมว่อยๆจังไหนบอกพี่น้อง อากาศเย็นไหม ต้มขมสูตรเมืองแพร่ ร้านปอแกงป่า ผักกันหลายอย่าง กินครบบ่เนาะผักนี่ พี่น้องฮู้บ่ผักนี่ เด็ดใหม่ๆสดๆเลย สะเดามาเลย หรือว่าบักตูมแขก เดี๋ยวถ่ายคลิปสิลง นะไปเก็บในสวนนะ สิลงให้เบิ่ง ว่าต้นมันเป็นยังไง สะเดามาเลย เอาคือว่าบักตูมแขก พริกโดดนะ ขมอำลำเนี่ย สะเดามาเลย รสชาติเขานี่โอเคเลยครับ สำหรับอาหารทางเหนือ นี่เป็นเมนูอาหารเหนือ อันนี้ต้องเคี่ยว เคี่ยวให้เปื่อยเด้ ร้านเพิ่นถ่ายรูปมาให้เบิ่ง ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่ง ต้นหอม สะเดามาเลย กับข้าว โอ้ย กินผักบ่ครบ <laughs> ผักหลาย ผักชี รสชาติมันดีครับ ลาบทางเหนือนี่เพิ่นสิสับแบบละเอียดเด้อ เอาเอ็นเอาหยังมันออกนะ สับอย่างละเอียด เอาเลือดใส่แล้วก็สับ สับ สับดีๆ แล้วก็ปรุง ผักนะ <laughs> ผักหลายครับ เอาไว้นี่ก่อน ครับ กินบ่ทั่วถึงอ่ะ ผักบุ้ง ได้ครับ มาเด้อ มาเด้อ ไปบ่ทันกินข้าวอ่ะ ก็ต้องขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบเนาะ นี่ก็กินมาตั้งแต่เกิด เป็นคนอีสาน เครื่องในครบทุกอย่าง ไปกินแซ่บๆกับมาเด้อร้าน ป.แกงป่า เทียมเป็นกระเทียมโทนนี่ สั่งมาจากศรีสะเกษ โลละ80 บาท กระเทียมกับหอม ลาบเพิ่นก็จะเป็นเหนียวๆเนี่ย สูตรทางเหนือลาบมันจะเป็นเหนียวๆใช่ไหม เพิ่นสิเลาะเอ็นเลาะหยังออกเพิ่นก็สิสับดีๆ สับแล้วเพิ่นสิเอาตอนเลือดน่ะสับๆเข้าไปปนกัน มันสิเฮ็ดให้มันเหนียว อันนี้คือเอกลักษณ์ของลาบเหนือ กินกับกระเทียมโทน ผักหลายครับ ของหนึ่งก่อน มันสิน้อยใจ ผักชีน้ำ คนอีสานเนี่ยปั้นข้าวบ่ติดมือเลย นะ ผักหยังสิบ่ทันได้กิน ช่วงนี้อากาศมันก็คือจั่งสิหนาวก็บ่หนาว คือสิร้อนก็บ่ร้อน จั่งใดบ่แปลกๆ มักเบิ่งเวลาเพิ่นเฮ็ดคลิปกินข้าวคือจั่งเจ้าของนี่ล่ะ สะออนเพิ่นแหม เพิ่นกินกับข้าวมีเท่าใดเพิ่นกินหมด สะออน สะออน มักเบิ่ง แต่เจ้าของเป็นคนกินน้อยบัดนี้ อันนี้ก็กินได้สองมื้อพี่น้อง ขมดีครับ ถ้าว่าขมตายบ่เอาเรื่อง กินแค่นี้ก็อิ่มเหมือนนี้พี่น้อง เราจะข้ามกัน อันนี้ราคานี่ก็อย่างละ 70 บาทพี่น้อง เป็นราคามาตรฐานเนาะ ได้หลายเนาะ เห็นบ่ ต้มขม เฮ็ดถุงละ 70 บาท อันนี้ก็บ่ได้ไปเอาเองดอก มีไรเดอร์ อยู่บ้านมีไรเดอร์มาส่ง น้องบุ๋มมาส่ง ก็ขอบคุณไรเดอร์มาส่ง ผู้ใดอยากสั่งหยังก็สั่งได้ ทั่วอำเภอเพิ่นก็มาส่งหมดครับ ค่าส่งก็แค่ 20 บาทมาฮอดบ้าน ไรเดอร์รูปหล่อมาส่งให้ ฮะ จะค่ำนะ อิ่มละ นี่ก็สิเอาไว้กินเด้ บ่ถิ่มเด้พี่น้อง เอาไว้กินมื้อหลัง บ่ ลาบขม ต้มขม ร้าน ป.แกงป่าครับพี่น้องครับ อิ่มแล้ว ติบข้าวมันใหญ่สิว ติบข้าวใหญ่ก็มีเลย เห็นไหม เบิ่งนะ อีแม่เราเอามาให้ โอ้ พี่น้องเบิ่ง นี่ใส่จังได๋หมดเนี่ย โน่นน่ะ กินเป็นปีก็บ่หมดกระติบเลย <laughs> นี่ก็สิยับก็จะเอาไว้กินมื้อหลัง เอาละครับพี่น้องครับ กะมื้อนี้กะพาพี่พาน้องเนาะ มากินข้าวนำกัน กะฝากเด้อครับ โอเคครับ มื้อหลังพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม พอดีมีคนมากดกริ่งหน้าบ้านพอดีเลยครับ สวัสดีครับ เก็บผักกินกับลาบ แรก ผักติ้ว ผักติ้วก็ดกกำลังแตก ซื้อมาไว้ซื้อมาปลูกไว้4ต้นกำลังแตกยอดงามๆผักติ้วผักติ้ว ไปเก็บผักติ้ว นะเก็บผักอีเลิศ ผักอีเลิศปลูกไว้เต็มเลยครับมาเก็บผักอีเลิศต่อผักติ้วได้แล้วเอาผักอีเลิศต่อ เอาผักต่อไป มะตูมแขก มะตูมแขกหรือว่าสะเดามาเลอันเดียวกันเด้อ นี่ซื้อมาปลูกไว้ปลูกง่ายครับ กินกับลาบนี่แซ่บครับ มะตูมแขกหรือว่าสะเดามาเลกินกับลาบแซ่บแซ่บนี่ ของหมักของแซ่บเลยแหละ นะต่อไปเป็น โหระพา นี่นะครับปลูกไว้ ปลูกไว้แล้วเด็ดอาจารย์พิมพ์ปลูกไว้ ปลูกง่ายๆครับวิธีการปลูกก็แค่เด็ด เนี่ยหักงาหักกิ่งมันนะ เสียบลงไปมันก็ขึ้นแล้วครับปลูกง่ายครับ โหระพา ต่อไปสะระแหน่เนี่ย ปลูกง่ายๆวิธีการปลูกครับ ปลูกสะระแหน่ เก็บกินกับลาบเนี่ยปลูกไว้ติดขั้วเลย เด็ดเอาอยากกินยอดไหนแห้งเด็ดแห้งแตกครับผม แต่ถ้าบ่เด็ดมันสิแตกมันบ่แตกมันสิตายมันแก่ตาย ต่อไปกับพริกโดดแล้ววันนี้ พริกโดดแซ่บๆ ปนกันหลายๆอย่าง มีผักมีถั่วมีแตงอยู่ในตู้เดี๋ยวมาใส่เพิ่ม